สวัสดีค่ะ วันนี้น้ำจะมาแชร์วิธีการทำซอสมะเขือเทศไว้ทานเองที่บ้านนะคะ สูตรนี้เก็บได้นานเป็นปีเลยนะคะ เป็นสูตรโฮมเมด สูตรจากแม่ย่านะคะ ชาวอิตาเลียนค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็เอามะเขือเทศมาล้างทำความสะอาดก่อนค่ะ อันนี้เป็นมะเขือเทศในสวนของเราเองนะคะ มะเขือเทศประมาณหนึ่งกิโลกรัมค่ะ ก็ล้างให้เรียบร้อยนะคะ แล้วเราก็ตัดข้างบนตัดแบ่งครึ่งค่ะ เอาส่วนเกินที่ไม่ใช่เนื้อมะเขือเทศออกนะคะ ที่แข็งๆเขียวๆตาม ในมะเขือเทศนะคะ แล้วเราก็ปอกเปลือกค่ะ ปอกเปลือกมะเขือเทศออกให้หมดเลยนะคะ ค่ะพอเราปอก เปลือกมะเขือเทศออกหมดแล้วนะคะ เราก็ใช้มือบีบค่ะ บีบเอาน้ำของเขาแล้วก็เมล็ดของเขาออกให้หมดเลยนะคะ ให้เหลือแต่เนื้อมะเขือเทศล้วนๆเลยนะคะ เราก็ทำจนกว่ามะเขือเทศเราจะหมดค่ะ ค่ะอันนี้ก็เป็นเนื้อมะเขือเทศล้วนๆที่ประมาณหนึ่งกิโลนะคะ ค่ะพอเราได้เนื้อมะเขือเทศเรียบร้อยเราก็เอาไปตั้งไฟค่ะ ตั้งไฟกลางนะคะ จนเขาเดือดค่ะ น้ำต้มประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ หรือยี่สิบนาทีค่ะ เราก็เอามาปั่นค่ะ ปั่นให้เนื้อเขาละเอียดเลยนะคะ ค่ะหลังที่ปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ใช้กระชอนรองค่ะ เราก็เอาแต่น้ำมะเขือเทศล้วนๆค่ะ ก็จะเหลือกากนิดหน่อยนะคะ แต่ก็เหลือไม่เยอะค่ะ เราก็ใช้แต่น้ำมะเขือเทศล้วนๆค่ะ ค่ะหลังจากที่เราได้น้ำซอสมะเขือเทศแล้วนะคะ เราก็ไปตั้งไฟอ่อนๆค่ะ ประมาณครึ่งชั่วโมงหรือว่าจนกว่าซอสมะเขือเทศเราจะได้ที่นะคะ ถ้าไม่ได้ที่ก็แปลว่าเวลาเราจัดเก็บนะคะ เขาก็จะขึ้นราหรือว่าจะอยู่ไม่ได้นานนะคะ เพราะสูตรนี้เราทำแล้วเราไม่ได้ไปแช่ตู้เย็นนะคะ เขาสามารถเอาตั้งไว้ข้างนอกได้นานเป็นปีเลยค่ะ ค่ะน้ำจะใส่เกลือครึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็น้ำตาลหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ หรือใครจะไม่เติมก็ได้นะคะ ค่ะช่วงบรรจุขวดก็สำคัญนะคะ เราจะใส่ขวดที่ผ่านการต้มสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ใส่ซอสมะเขือเทศลงไปแล้วก็เติมด้วยน้ำมันโอลีฟค่ะ ประมาณหนึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็ตามด้วยใบบาซิลิโคหรือว่าโหระพาฝรั่งนะคะ เพิ่มความหอม แล้วก็ปิดฝาให้แน่นค่ะ ปิดฝาให้แน่นเท่าที่เราจะทำได้เลยนะคะ เพราะว่าคนอิตาลีกินซอสมะเขือเทศเยอะมากๆเลยค่ะ พอเราปิดฝาได้แน่นเต็มที่แล้วนะคะ เราก็คว่ำขวดลงค่ะ คว่ำขวดไว้ประมาณหนึ่งคืนนะคะ ตอนเช้าเราก็ค่อยมาคว่ำขวดอีกทีหนึ่ง ซอสมะเขือเทศของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สามารถเก็บไว้ได้ข้างนอก โดยที่ไม่ต้องแช่ตู้เย็นนานเป็นปีเลยค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมวิดีโอนะคะ สวัสดีค่ะ